สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่ Sirirat Organic Garden วันนี้จะพาเพื่อนๆ มาดู ว่าพี่สิริทำ น้ำหมักปลา ทำอย่างไรนะคะเพื่อนๆ ก่อนหน้านี้พี่สิริเคยมี EP ก่อนหน้านี้ ที่ทำน้ำเริ่มต้นทำน้ำหมักปลาพี่สิริโดยที่เอามาทำไม่มีใช้น้ำตาล นะไม่มีใช้กากน้ำตาลเป็นตัว นำเชื้อหรือเลี้ยงจุลินทรีย์แต่พี่สิริใช้ พี่สิริมีตัวนี้นะ สับปะรด อันนี้เป็นน้ำหมักสับปะรดที่พี่สิริ ก็เคยทำเอาไว้นะคะ วิธีการทำน้ำหมักสับปะรดนะ แล้วก็ ตัวนี้พี่สิริก็หมักไว้ เป็นเวลาน่าจะประมาณ 6 เดือนนะ 6 เดือน 7 เดือนได้แล้วนะคะเนี่ย ก็ คือ ในน้ำหมักสับปะรดเนี่ย ก็จะมีความเป็นกรดนะแล้วก็มีน้ำตาลนะเป็นกรดนะคือความเป็นกรดจาก สับปะรดเองนะคะสับปะรดเนี่ยเขาจะมีความเป็นกรดที่เป็นธรรมชาติก็คือกรด DHA นะมีความเป็นกรดอยู่แล้วนะเป็นกรดธรรมชาติไม่เป็นอันตรายนะไม่เป็นอันตรายต่อ พืชผักแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ คือไม่เป็นอันตรายต่อธรรมชาตินะ แม้กระทั่งจะเป็นอันตรายต่อการระคายเคืองผิวอันนี้ก็ไม่เป็นนะไม่เป็นไม่มีพิษนะฮะเป็นกรด DHA สารสกัดของธรรมชาติก็คือเป็นกรดนี่เองนะคะเป็นกรด มาจากธรรมชาติก็คือกรดจากสับปะรดหรือในมะนาวก็จะมีความเป็นกรดนะมีความเป็นกรดจากธรรมชาตินะคะ คราวนี้พี่สิริจะใช้ตัวนี้เพราะว่า ในสับปะรดเนี่ยเขามีน้ำตาลความหวานจากธรรมชาติของเขาอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วพี่สิริตอนที่หมักน้ำหมักสับปะรดเนี่ยพี่สิริก็ใช้น้ำตาลนะใช้น้ำตาลแดงนะคะน้ำตาลทรายแดงนะหมักกับน้ำซาวข้าวนะคะเนี่ย ก็ออกมาเป็นน้ำหมักสับปะรดหน้าตาแบบนี้นะหน้าตาแบบนี้ เนี่ย นะคะ เนี่ยน้ำใสๆเนี่ยก็คือเขา เป็นน้ำกรดจากสับปะรดนะคะเพื่อน ก็สำหรับวันนี้พี่สิริจะพาเพื่อนมาทำน้ำหมักปลานะ ทำน้ำหมักปลา นี่ อันนี้เป็นถังน้ำหมักปลาถังเดิมที่พี่สิริ หมักเอาไว้นะเนี่ย แต่ว่าวันนี้พี่สิริจะไม่ได้ใช้ เศษปลา แต่จะมีเศษกุ้งเนี่ย เศษหัวกุ้งนะ เนี่ยที่พี่สิริทำกับข้าวไปแล้วนะ พี่สิริก็จะเอามาเติม หรือ ถ้าเพื่อนๆ จะใช้เป็น ปลาก็ได้ไม่เป็นไร แต่วันนี้พี่สิริมีหัวกุ้งเนาะ มีหัวกุ้ง เปลือกกุ้งนะ พี่สิริก็จะทำเป็นน้ำหมักปลา ใช้แทนปลานะคะเพื่อนนี่ใช้แทนปลา ก็เติมลงไปใน ถังน้ำหมักของเราอันเดิมนี่แหละ เติมลงไปนะคะ เนี่ยนะคะ เติมลงไป เติมลงไปเราก็ เดี๋ยวเราก็จะเติม น้ำหมักสับปะรดนะคะ เราก็จะใช้ เนี่ย ใช้ส่วนที่เป็น น้ำหรือ จะใช้เป็นส่วนที่เป็นกากก็ได้นะเพื่อน เราก็เติมลงไปในเนี่ย ในถังน้ำหมักเนี่ย นะ เราก็เติมลงไป ก็เติม ก็ใช้ถ้วยตวงอันนี้นะ นี่ เติมลงไปสักหนึ่งถ้วย เนี่ย เติมลงไป
หมายถึงว่ามันอยู่ในกระถางอยู่แล้วใช่ไหม
พอเราเติมน้ำลงไปแล้วนะคะเพื่อนเนี่ย เราเติมน้ำลงไปแล้วเราก็กดเนื้อของ กากปลาหรือกากกุ้งเนี่ย กดลงไป นะ คือถ้าเราใช้ไปแล้วนะ เราใช้ไปแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะมีหัวเชื้อมันอยู่นะคะ เราก็เติม ลงไปใหม่ได้นะคะเพื่อน แล้วก็ เติมน้ำ ถ้าเพื่อนไม่มีน้ำหมักสับปะรดนะคะ ไม่มีน้ำหมักสับปะรด ใช้เป็น ตัวกากน้ำตาลเพิ่มลงไปก็ได้ หรือ จะใช้เป็น น้ำซาวข้าวก็ได้นะ เติมลงไป เติมลงไปเพื่อเป็นตัว เพิ่มนำเชื้อจุลินทรีย์ให้เขาขยาย เร็วขึ้นมากขึ้นนะคะเพื่อน เนี่ย ก็กดลงไปแบบนี้ นี่เสร็จแล้วเพื่อน เห็นไหมคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะได้น้ำหมักปลานะแต่ถ้าไม่มีน้ำหมักสับปะรดใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็ใช้เป็น น้ำซาวข้าวนะเป็นน้ำซาวข้าวกับน้ำตาลเพิ่มลงไปนะ1ถ้วยแบบเนี้ย1ถ้วยแบบนี้นะคะเพิ่มลงไป นะ เราก็ปิดฝาไว้แล้วก็ประมาณ1สัปดาห์เนาะ1สัปดาห์ก็สามารถที่จะใช้ต่อได้ละนะคะเพื่อนใช้ต่อได้ เนี่ย เราก็จะมีน้ำหมักปลาไว้ใช้ตลอดนะคะ เนี่ยนะคะ ปิดฝาไว้นะ ปิดให้แน่นนิดนึงนะเพื่อนเพื่อกัน แมลง นะเพื่อกันแมลงวันนั่นแหละ แต่คราวนี้เราถ้าเราทำสะอาดเราก็จะไม่ มันก็ไม่มีหนอนชอนชัยนะเพื่อน เนี่ย เห็นไหมคะเสร็จแล้ว สำหรับคลิปนี้นะเพื่อน เราก็ พี่สิริพานเพื่อนมา อัปเดตเนาะคนที่อาจจะเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่เมืองกรุงเล็กๆนะอพาร์ตเมนต์แคบๆเราก็สามารถที่จะทำน้ำหมักปลาไว้ใช้ได้นั้นเพื่อน หรือถ้าเพื่อน จะเป็นใช้มีเศษปลาใช่ไหมเศษพุงปลาจากที่เราทานปลานะที่เราทำปลาแล้วนะมันจะมีเศษหัวปลาเศษพุงปลานะสดๆเราก็เนี่ยเหมือนที่พี่สิริทำเราก็หากระปุกมาเสร็จแล้วเราก็มีเปลือกผลไม้นะเป็นเปลือกสับปะรดนะเป็นเปลือกสับปะรดเนี่ยจะดีมากนะคะ เพราะเป็นเปลือกผลไม้อย่างอื่นพี่สิริก็ยังไม่เคยใช้นะใช้เป็นเปลือกสับปะรดอย่างเดียวก็ได้นะคะเป็นเปลือกสับปะรดอย่างเดียวนะใส่ลงไปในเนื้อในถังหมักปลานะ แล้วก็เติมน้ำซาวข้าวลงไปนะเติมน้ำซาวข้าวหรือถ้าไม่มีน้ำซาวข้าวก็ ใช้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีทั้งสองอย่างเราก็ใช้แค่สับปะรดนะแล้วก็ เติมน้ำเปล่าลงไปเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะก็ ประมาณนะคะก็คือถ้าเรามีเนื้อปลาอยู่ประมาณ1ลิตรนะ1ลิตรเราก็ใช้น้ำนะใช้น้ำเนี่ยเป็นครึ่งลิตรนะเป็นครึ่งลิตรแล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็ใช้เป็น เปลือกสับปะรดนะคะเราก็หมักทิ้งเอาไว้ประมาณ30วันนะประมาณ30วันเราก็มาเปิดดูเราก็จะมีน้ำหมักนะเราจะมีน้ำหมักปลาเนี่ยใช้เพื่อลดราดพันธุ์พืชในไร่สวนของเราได้แล้วนะคะเพื่อนนะอันนี้คือสิ่งที่ง่ายๆ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใด ที่คิดว่า เข้ามารับชมนะคะเราไม่เข้าใจอยากจะดูตั้งแต่เริ่มต้น ก็ ลอง search เข้าไปก็ได้นะลอง search เข้าไปในที่ ช่อง YouTube นะคะว่า ต้องการ ที่จะวิธีทำน้ำหมักปลาสูตรเริ่มต้นเลยนะคะสูตรเริ่มต้นเลยทำยังไงวิธีทำน้ำหมักปลานะคะ ก็จะ เข้าไปก็จะเห็นนะมีหลายๆช่องที่เขาทำตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะเป็นช่องพี่สิริก็จำไม่ได้เนาะพี่เขาทำเป็น เกษตรสุขใจหรือ เกษตรFarming Thailand อะไรสักอย่างเนี่ยนะลอง search เข้าไปก็จะเจอวิธีการทำน้ำหมักปลาในสูตรเริ่มต้นเลยนะเพราะว่าพี่สิริก็ไปดูนะไปดูเขาเราก็ ลองเอามาทำนะลองเอามาทำแต่ว่าพี่สิริจะ ของพี่สิริไม่ใช้น้ำตาลนะไม่ใช้น้ำตาลที่ไม่ใช้เพราะว่าคือ เราเริ่มต้นสูตรเนี่ยเราใช้น้ำตาลจาก น้ำหมักสับปะรดนะคะอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเริ่มต้นทำโดยที่ไม่มีสับปะรดก็ต้องใช้กากน้ำตาลนะคะใช้กากน้ำตาลเพื่อจะให้น้ำตาลเนี่ยไปเป็นอาหารเลี้ยงจุลินทรีย์จุลินทรีย์มาจากไหนนะคะจุลินทรีย์ก็คือเขาก็จะมีจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งที่อยู่ใน เนื้อปลาในเศษอาหารปลาที่เราได้มาอยู่แล้วนะคะหรือถ้าเรานำเชื้อจากจุลินทรีย์จากน้ำซาวข้าวนะคะหรือไปทำจากจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็มีจุลินทรีย์อยู่ในนั้นอยู่แล้วแล้วเราก็ต้องเพิ่มน้ำตาลเพื่อไปเป็นอาหารเร่งการขยายตัวของจุลินทรีย์ให้เขาทำงานได้เร็วขึ้นนะคะอันนี้คือเริ่มต้นจากการใช้กากน้ำตาลนะคะเพื่อนนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะเพื่อนเนาะก็พี่สิริก็พาเพื่อนมา อัปเดตในการทำน้ำหมักปลานะถ้าท่านใดที่เข้ามารับชมนะและเป็นประโยชน์นะคะเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจาก พี่สิรินะคะ Sirirat Organic Garden นะคะอันนี้เป็นคลิปสั้นๆง่ายๆสำหรับวันนี้นะคะพี่สิริก็พามาแชร์นะคะในน้ำหมักปลาเนี่ยจะมีแร่ธาตุสารอาหารเยอะนะเพื่อนๆนะแร่ธาตุสารอาหารจาก ตัวปลาเนี่ยก็จะมีโพแทสเซียมแคลเซียมนะคะ ไนโตรเจนนะก็คือได้ครบทั้ง NPK นะเนี่ยสูตรนี้เลยนะมีอยู่ใน น้ำหมักปลาเนี่ยนะคะเพราะว่า หลายๆอาจารย์หลายๆท่านนะคะที่พาทำเนาะพาทำน้ำหมักปลาเพื่อไป รดราดต้นพันธุ์พืช ได้ดีนะคะโดยเฉพาะกับ มีช่องหนึ่งพี่สิริก็ ท่านก็จะไปทำเป็น สวนทุเรียนนะสวนทุเรียนเขาก็ใช้น้ำหมักปลานั่นเพื่อนใช้น้ำหมักปลาเยอะมากถังอย่างใหญ่ เพื่อไปเร่งการขยายของราก นะแล้วก็เร่งเพิ่มจุลินทรีย์ให้กับดินเพื่อที่ ตัวทุเรียนเนี่ย ได้เกิดการขยายรากแล้วก็จะดึงดูด จุลินทรีย์และก็แร่ธาตุสารอาหารจากดินเนี่ยให้ขึ้นไปเลี้ยงลำต้นและก็ดอกใบผลนะให้ลำต้นได้มีความเจริญเติบโตแล้วก็เร่งได้ออกลูกได้ใหญ่แล้วก็เร็วนะคะด้วยน้ำหมักปลาเนี่ยนะคะนี่คือคุณประโยชน์นะคะ แต่เราก็สามารถเอาไปใช้กับพืชผักนะคะพืชผักในสวนของเราได้นะแล้วสำหรับคนที่มีพื้นที่ปลูกสวนน้อยๆในกระถางเราก็ใช้ตามอัตราส่วนที่น้อยลงนะเราก็ไม่ได้ไปใช้ในอัตราส่วนที่ ใหญ่เยอะนะคะเราก็ทำสิ่งน้อยๆนะคะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พี่สิริก็มาแชร์ประโยชน์นะประโยชน์จาก ธรรมชาติที่เกื้อกูลนะเราไม่ต้อง ไปซื้อหาปุ๋ยเคมีที่มันแพงนะเพื่อนเราก็ใช้สิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะคะให้มา เป็น แร่ธาตุสารอาหารให้กับพันธุ์พืชของเราเราก็ ทำได้นะคะเพื่อ ลดต้นทุนนะลดต้นทุนในครัวเรือนนะลดต้นทุนในครัวเรือนเพื่อที่เราจะไม่ได้เป็น สิ้นเปลืองในการซื้อหาปุ๋ยเคมีนะคะแล้วก็ไม่เป็นประโยชน์นะคะเคมีก็ ไม่ได้เข้าสู่ในร่างกายเราเพราะเราใช้สารทุกอย่างจากธรรมชาติหมดเลยนะหลีกเลี่ยงปลอดสารเคมีได้ด้วยนะคะเพื่อดูแลสุขภาพเราเองนะคะ ค่ะเล็กๆน้อยๆนะคะก็พามาแชร์บอกเพื่อนสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนสวัสดีจ้า